แกนกลางสีแดงเจ็ดครีบ อ่าง หลิว ช่วยถืออันนี้ให้ฉันหน่อย แกนกลางคู่เจ็ดครีบของหมอนั่น แหล่งพลังงานอันไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับหัวใจสองดวง มันจะช่วยพวกเธอทั้งสามในการอัปเกรดครั้งต่อไป เพื่อให้พวกเขาปลอดภัย อันรัน ลีน่า คุณต่อสู้หนักมาก คุณเป็นนักรบระดับชั้นนำมาโดยตลอด ถ้ามีคุณอยู่ที่นี่ฉันก็สบายใจ แต่การต่อสู้ยังไม่จบนะ กระแสปีศาจยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ พวกมันสูญเสียการบังคับบัญชาของผู้นำไปแล้ว ในขณะนี้พวกมันลังเลไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าหรือถอยกลับ นี่มันก็ลำบาก แม้จะไม่มีคำสั่งก็ตาม ฝูงสัตว์ร้ายอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้สามารถหลุดออกจากการควบคุมและคลุ้มคลั่งได้ ถ้าพวกมันเริ่มหันมาหาเราพร้อมกันหมด เมืองและผู้อยู่อาศัย ไม่ต้องกังวล เด- เดี๋ยวก่อนอ่าง ปีศาจเยอะขนาดนั้น พวกมันอาจจะอ่อนแอกว่าสองคนที่เราเพิ่งสู้ด้วย แต่จำนวนพวกมันนั้น เรามาสู้ไปด้วยกัน เราต้องวางแผน ฉันจัดการเอง หือ โอ้พระเจ้า นี่มัน นี่มัน แค่เพียงคำรามเพียงครั้งเดียว และกระแสปีศาจทั้งหมดก็กระจัดกระจายไปด้วยความกลัวทั้งหมด หือ ราชาของเรา พลังของนายน่ากลัวขนาดนี้เลยหรอ เมืองรุ่งอรุณ ห้องประชุมสภา หนึ่งในหกฮีโร่ใหม่ ขอคู่เจ็ดครีบสีม่วง หัวใจที่งดงาม ทรีน่า เกิดอะไรขึ้นกัน แล้วลายจะตายได้อย่างไร หนึ่งในหกฮีโร่ใหม่ แขนคู่เจ็ดครีบสีเหลือง แทงที่แข็งแกร่งที่สุด ลูซาน หนึ่งในหกฮีโร่ใหม่ แกนคู่สีน้ำเงินเจ็ดครีบ เอ็กซ์ตรีม ชาโดว์ บารุส หนึ่งในหกฮีโร่ใหม่ แกนคู่เจ็ดครีบสีดำ โกสเทรส ดังนั้นฉันคิดว่าเราสี่คนจะต้องย้ายมาอยู่ด้วยกัน